ญาญ่า อุรัสยานุ่งแซ่บเบาๆริมหาด แฟนคลับแห่โฟกัสเห็นสิ่งนี้บนขา เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน หวานใจของหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ ไม่ว่าสาวญาญ่าจะขยับตัวหรือทำอะไรก็ดูว่าจะมีคนสนอกสนใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดสาวญาญ่าก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปสวยๆของตัวเองกับวิวทะเลมาฝากแฟนคลับ โดยภาพเซตนี้ญาญ่าได้อยู่ในชุดเดรสสีเขียวสดใส ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแห่ชื่นชมในความน่ารักสดใสกันเป็นจำนวนมาก แถมยังมีแฟนคลับเข้ามาทักถึงแผลเป็นที่ขา พร้อมกับบอกว่าเป็นแผลเป็นนี้มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงจริงๆเลยนะคะเนี่ย สังเกตแม้กระทั่งรอยแผลเป็นของสาวญาญ่าว่ามีลักษณะคล้ายรูปหัวใจซะด้วย เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กันเลย และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ